สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้เราจะมาสรุปหนังสือกันอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่า The Psychology of Money หรือจิตวิทยาเกี่ยวกับเงินที่เขียนโดยคุณมอร์แกน ฮุสเซลนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าถ้าอยากรวยต้องเรียนเก่งต้องฉลาดมากๆ แต่คุณมอร์แกนมองต่างออกไปครับ เขาบอกว่ากุญแจสำคัญที่จะประสบความสำเร็จเรื่องเงินเงินทองทองนั่นคือการเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ต่างหาก เมื่อเรารู้ว่าอารมณ์และความเชื่อของเรามีผลต่อการตัดสินใจเรื่องเงินยังไง เราก็จะจัดการการเงินได้ดีขึ้นนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาลองดูกันว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ประสบความสำเร็จทางการเงิน เราอยากมีเงินไปเพื่ออะไรกันแน่ เราควรมีแผนการเงินยังไง และจะทำตามแผนนั้นได้อย่างไรมาเริ่มกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่รวย ทั้งที่เงินอยู่รอบตัวเรา แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงจัดการมันไม่เป็น ผู้เขียนบอกว่ามีสองเหตุผลหลักๆดังนี้ครับ เหตุผลที่หนึ่ง โชคและจังหวะของชีวิตสำคัญกว่าที่คิด ลองนึกถึงบิลเกตดูนะครับ ที่เขาประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เพราะฉลาดอย่างเดียว แต่เพราะเขาโชคดีด้วย คิดดูสิครับ เขาเป็นวัยรุ่นหนึ่งในล้านคนที่มีโอกาสได้ใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากๆในสมัยนั้น เวลาเรามองคนที่ประสบความสำเร็จแล้วพยายามเลียนแบบทุกอย่าง มันอาจจะไม่ได้ผลนะครับ เพราะโชคและจังหวะชีวิตเป็นเรื่องเฉพาะตัว ยิ่งเรื่องราวของความสำเร็จยิ่งเหนือชั้น ยิ่งมีโอกาสที่โชคจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากๆ แทนที่เราจะมัวแต่เลียนแบบคนดังคนรวย ผู้เขียนแนะนำให้เรามองหารูปแบบที่คนประสบความสำเร็จเหมือนๆกันมากกว่า เช่นถ้าคนรวยร้อยคนทำเรื่อง A แต่มีแค่คนเดียวที่ทำเรื่อง B มีความเป็นไปได้สูงกว่าที่จะทำเรื่อง A ที่จะทำให้เรารวยได้ มันก็มีเหตุผลนะครับ เหตุผลที่สอง อย่าสับสนระหว่างมีความมั่งคั่งกับแค่ดูรวย ผู้เขียนชี้ให้เห็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จทางการเงิน คือเราสับสนระหว่างการมีความมั่งคั่งกับการดูรวยหรูหรา คนที่มีความมั่งคั่งคือคนที่มีเงินเก็บเยอะๆในธนาคาร พูดง่ายๆคือมีเงินที่เขาไม่ได้ใช้แต่เก็บไว้ ส่วนคนที่ดูรวยคือคนที่มีรายได้สูง มีเงินใช้จ่ายของแพงๆได้ ประเด็นสำคัญคือเราเห็นได้ชัดว่าใครดูรวย ใส่นาฬิกาหรู ขับรถหรู แต่เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าใครมีความมั่งคั่งจริงๆ เพราะเราไม่สามารถเห็นเงินในบัญชีธนาคารของคนอื่นได้ คนบางคนทั้งดูรวยและมีความมั่งคั่งจริงๆ แต่หลายคนที่ดูรวยกลับมีหนี้ท่วมหัวก็มี สิ่งนี้สำคัญมากๆครับ เพราะคนเรามักชอบเลียนแบบกัน และถ้าเราไม่รู้จักแยกแยะระหว่างคนที่แค่ดูรวยกับคนที่มั่งคั่งจริงๆ เราอาจจะเผลอเลียนแบบไปผิดคนก็ได้ ในโลกที่สมบูรณ์แบบเราน่าจะได้เรียนรู้จากคนที่มีความมั่งคั่งจริงๆ ดูว่าพวกเขาควบคุมการใช้จ่ายยังไง แต่ปัญหาคือความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะมันอยู่ในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ใช้จ่าย ไม่ได้อวด เราจึงเลียนแบบได้ยาก ในขณะที่คนที่ดูรวยเราเห็นได้ชัดว่าเขาใช้อะไร กินร้านไหน เที่ยวที่ไหน ใส่แบรนด์อะไร แต่ถ้าเราเลียนแบบพฤติกรรมพวกนี้โดยไม่รู้ว่าเขามีความมั่งคั่งจริงหรือเปล่า เราอาจจะล้มละลายได้ง่ายๆ แค่การใช้เงินแบบคนที่ดูรวยครับ ต่อมาเรามาทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงอยากมีเงิน ผู้เขียนบอกว่ามีสองมุมมองสำคัญที่เราควรมี มุมมองที่หนึ่งคือเงินซื้อเวลาและอิสรภาพได้ คุณค่าที่แท้จริงของเงินคืออะไรรู้ไหมครับ ผู้เขียนบอกไว้ว่าเงินซื้อการควบคุมเวลาของเราได้ มันให้อิสรภาพในการเลือกว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่ นักจิตวิทยาบอกว่าการที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองได้เป็นปัจจัยสำคัญของความสุข ลองนึกถึงตอนเด็กๆที่เราอยากตื่นสายๆแต่ก็ต้องตื่นไปโรงเรียน หรือตอนทำงานประจำที่อยากลาพักร้อนแต่ก็ยังต้องไปทำงานเพราะต้องเข้าประชุมที่นัดไว้แล้ว หรืออยากทำธุรกิจแต่ไม่มีเงินทุน พอเรามีเงินมากพอเราจะมีอิสระในการเลือกสิ่งต่างๆในชีวิตมากขึ้นครับ แต่ปัญหาของคนยุคนี้ก็คืองานติดตัวเราตลอดเวลา โดยเฉพาะคนทำงานออฟฟิศ เลิกงานแล้วก็ยังเช็คอีเมล ตอบไลน์ ทำให้รู้สึกว่าเราทำงานตลอดเวลา ไม่มีช่วงเวลาของตัวเอง นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนรู้สึกไม่มีความสุขครับ มีงานวิจัยเกี่ยวกับผู้สูงอายุในช่วงบั้นปลายชีวิตพบว่าสิ่งที่พวกเขาให้คุณค่าที่สุดไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นการมีเวลาได้ทำสิ่งที่มีความหมาย เช่นอยู่กับลูกหลาน อยู่กับคนที่รัก ได้ทำในสิ่งที่รัก ถ้าเรามีเงินมากพอที่จะซื้ออิสรภาพในการใช้เวลาแบบนี้ได้ เราก็น่าจะมีความสุขมากขึ้นครับ มุมมองที่สองคือรู้จักพอก็พอเพียง ผู้เขียนไม่เคยบอกว่าคุณควรมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอ แต่เขาเตือนว่าการอยากได้มากกว่าที่จำเป็น อาจนำไปสู่การเสี่ยงมากเกินไปจนเสียทุกอย่าง คนที่รู้จักพอจะประสบความสำเร็จทางการเงินมากกว่า ลองนึกภาพคนที่ไม่เคยพอใจเลยไม่ว่าจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ ขึ้นเงินเดือนไปกี่รอบก็ยังรู้สึกว่าไม่พอ ต้องการมากกว่านี้เสมอคนพวกนี้มักจะเสี่ยงเงินเก็บที่มีอยู่เพื่อไขว่คว้าหาเงินที่ไม่จำเป็นต้องมี สุดท้ายก็อาจเสียไปทั้งหมดที่มี เมื่อเรารู้จักพอเราจะไม่เสี่ยงโดยไม่จำเป็น นี่เป็นสิ่งที่พุทธศาสนาสอนเรามานาน และเป็นหัวใจของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสอนคนไทยเราด้วย แล้วเราจะเรียนรู้ที่จะพอใจกับสิ่งที่มีได้ยังไง วิธีหนึ่งที่ผู้เขียนแนะนำไว้ก็คือหยุดเพิ่มมาตรฐานการใช้ชีวิตของตัวเองครับ เช่นเคยขับรถเก๋งธรรมดา พอมีเงินมากขึ้นก็อยากได้รถที่หรูขึ้น พอได้รถที่หรูแล้วก็อยากได้รถที่หรูกว่า แพงกว่า ถ้าเราไม่หยุดยั้งเราก็จะไม่มีวันพอใจเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นเราอาจจะเริ่มอิจฉาคนที่มีมากกว่าเรา ซึ่งทำให้ความสุขเราลดลงทันที ดังนั้นเมื่อเราถึงระดับการใช้ชีวิตที่สบายพอแล้ว ก็ควรตัดสินใจที่จะมีความสุขกับระดับนั้น ไม่ต้องไล่ตามคนอื่นตลอดเวลาครับ ต่อมาเรื่องของแผนการเงินของคุณที่ควรมีว่าควรมีอะไรบ้าง ผู้เขียนบอกไว้ว่ามีสามเรื่องที่สำคัญครับ เรื่องที่หนึ่งคือใช้พลังของการทบต้น ผู้เขียนอธิบายเรื่องนี้ว่ายิ่งคุณลงทุนนานเท่าไหร่ เงินก็จะยิ่งงอกเงยมากขึ้นเท่านั้น ด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น ลองนึกภาพง่ายๆว่าเงินหนึ่งร้อยบาทของเราปีนี้ได้ดอกเบี้ยเจ็ดบาท พอถึงปีหน้าเราจะได้ดอกเบี้ยจากเงินต้นหนึ่งร้อยเจ็ดบาท ไม่ใช่แค่หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมแล้ว และมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปแบบนี้ เขาแนะนำให้เราหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่มั่นคงสม่ำเสมอในระยะยาว แม้จะไม่สูงมากแต่มั่นคงดีกว่าไปเสี่ยงกับการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงแต่ไม่แน่นอน คนส่วนใหญ่มักมองข้ามพลังของการทบต้น เพราะมันไม่น่าตื่นเต้น กับคิดว่าต้องหาการลงทุนที่ได้กำไรเยอะๆ เร็วๆ แต่ความจริงแล้วคนที่รวยที่สุดในโลกอย่าง Warren Buffett ก็รวยเพราะเขาลงทุนมานานมาก ไม่ใช่เพราะเขาได้ผลตอบแทนสูงที่สุดมาตลอด จริงๆแล้ว บัฟเฟตต์มั่งคั่งกว่านักลงทุนอย่างเจมส์ไซมอนถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าไซมอนจะทำผลตอบแทนได้มากกว่าบัฟเฟตต์ถึง สาม เท่า แต่บัฟเฟตต์ลงทุนมานานกว่าไซมอนถึง สี่สิบ ปี นี่แหละครับคือพลังของการทบต้น เรื่องที่สอง ออมเงินให้เป็นนิสัย องค์ประกอบสำคัญอันดับสองของกลยุทธ์ทางการเงินที่ประสบความสำเร็จคือการออมเงินครับ ผู้เขียนบอกว่าการออมสำคัญด้วยสามเหตุผล เหตุผลที่หนึ่ง การออมคือการสร้างความมั่งคั่ง เพราะความมั่งคั่งคือเงินที่คุณไม่ได้ใช้ นั่นก็คือเงินที่คุณออมนั่นเอง สอง การออมเป็นวิธีที่เชื่อถือได้มากที่สุดในการสร้างความมั่งคั่ง เพราะมันอยู่ในการควบคุมของเราโดยสมบูรณ์ไม่เหมือนการลงทุน หรือการเพิ่มรายได้ที่มีปัจจัยภายนอกมาเกี่ยวข้องด้วย และ สาม การออมเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด คิดดูสิครับ การเก็บเงินที่เรามีอยู่แล้ว ง่ายกว่าการหาวิธีเพิ่มรายได้หรือเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนมากๆ แต่ก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วเราจะออมเงินให้ได้ยังไง ผู้เขียนแนะนำให้เราหยุดสนใจสายตาคนอื่น เรามักเผลอจ่ายเงินเกินตัว เพราะกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราไม่มี ไม่เท่ พอเราเริ่มใช้เงินซื้อของเกินความจำเป็นไป เราไม่ได้ซื้อเพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่ซื้อเพื่อพิสูจน์กับคนอื่นว่าเรามีเงิน เมื่อเรายอมรับตัวเองและไม่สนใจคำพูดคนอื่น เราจะต้องการน้อยลง ใช้น้อยลง และออมได้มากขึ้นโดยอัตโนมัติครับ เรื่องที่สาม วางแผนรับมือเมื่อมีปัญหา องค์ประกอบสุดท้ายที่จำเป็นในการวางแผนการเงิน คือการวางแผนรับมือเมื่อเกิดปัญหา การทำแบบนี้จะช่วยปกป้องเราในระยะยาว ผู้เขียนเตือนว่าคนเรามองโลกในแง่ดีเกินไปในเรื่องเงิน คิดว่าอะไรๆก็จะเป็นไปตามแผน แต่ความจริงคือชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดฝันอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัย อุบัติเหตุ วิกฤตเศรษฐกิจ ถ้าแผนการเงินของเราไม่ได้เตรียมรับมือกับสิ่งเหล่านี้ เราก็อาจจะล้มเหลวได้ง่ายๆ การวางแผนรับมือกับปัญหาช่วยให้เราอยู่รอดได้ แม้ว่าหลายสิ่งจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง นอกจากนี้การเตรียมพร้อมรับมือจะช่วยให้เราทนต่อการขาดทุนได้นานพอที่จะฉวยโอกาสเมื่อมันมาถึง เช่นถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ อสังหาริมทรัพย์ราคาตก คนที่มีเงินสำรองพร้อมซื้อก็จะได้ประโยชน์ไปก่อน แต่คนที่ไม่มีเงินสำรองเลย มีแต่หนี้ก็จะพลาดโอกาสนั้นไป แล้วเราจะวางแผนรับมือกับปัญหายังไง ผู้เขียนแนะนำไว้ดังนี้นะครับ หนึ่ง อย่าเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนที่เดียว ให้กระจายความเสี่ยง เก็บเงินบางส่วนไว้ในที่ปลอดภัย เผื่อการลงทุนที่เสี่ยงกว่าไม่เป็นไปตามแผนครับ แล้วข้อที่สอง คือมีแผนสำรอง ไม่ใช่พึ่งปัจจัยเดียว เช่นถ้าแผนเกษียณของเราต้องพึ่งเงินเดือนจากงานประจำอย่างเดียว และถ้าเกิดตกงานขึ้นมาหรือเจ็บป่วยจนทำงานไม่ได้ เราก็จะแย่ เราควรมีหลายแหล่งรายได้หรือการลงทุนที่หลากหลายครับ ในหัวข้อต่อมาคือการทำยังไงให้ทำตามแผนการเงินได้นานๆ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าควรใส่อะไรในแผนการเงิน แต่จะทำยังไงที่จะทำตามแผนการนั้นได้เป็นสิบ สิบปี ผู้เขียนแนะนำไว้สองหลักการที่สำคัญครับ หลักการที่หนึ่งคือเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง เพื่อพัฒนากลยุทธ์ระยะยาวที่คุณสามารถทำได้ ผู้เขียนแนะนำให้เราเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเป้าหมายในอนาคตด้วย เพราะคนเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามกาลเวลา เรามักจะตกหลุมพรางทางจิตวิทยาที่เรียกว่าภาพลวงตาแห่งจุดจบของประวัติศาสตร์ คือเรารู้ว่าตัวเองเปลี่ยนไปมากในอดีต แต่เรากลับไม่คิดว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากในอนาคตด้วยเช่นกัน เพราะในความจริงแล้วเราจะเปลี่ยนไปมากในอนาคตด้วย ลองนึกย้อนไปเมื่อสิบปีก่อนครับว่าเราชอบอะไรอยากเป็นอะไร ตอนนี้เราเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับ อีกสิบปีข้างหน้าก็จะเปลี่ยนไปอีก แต่คนเรามักลืมเรื่องนี้ไป เพื่อป้องกันตัวเองจากการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ผู้เขียนแนะนำว่าอย่าทำแผนการเงินที่สุดโต่งนัก เช่นประหยัดจนไม่ยอมใช้เงินเลย หรือทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว คนในวัยสามสิบอาจคิดว่าทำงานหาเงินอย่างเดียวก็พอ แต่พอถึงวัยห้าสิบอาจจะเสียใจที่ไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย และที่สำคัญถ้าแผนการเงินเราสุดโต่งเกินไป แล้วถ้าเราเปลี่ยนมันภายหลัง เราอาจสูญเสียโอกาสในการได้ประโยชน์จากการทบต้นที่เต็มที่ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราทำงานที่จ่ายแค่พอประทังชีพ เพื่อให้ได้แค่เที่ยวรอบโลก แต่พออายุมากขึ้นเราอยากตั้งรกรากที่ไหนสักแห่ง เราอาจไม่มีเงินพอที่จะเกษียณในที่ที่เราต้องการก็ได้ ถ้าเราเก็บออมเพิ่มอีกนิดตลอดหลายปีที่ผ่านมา เงินทบต้นจะมากขึ้นอีกเยอะ แต่ตอนนี้เราย้อนกลับไปไม่ได้อีกแล้วครับ หลักการที่สองคือทำในสิ่งที่เข้าท่าไม่ใช่แค่มีเหตุผล อีกกุญแจสำคัญในการสร้างกลยุทธ์ทางการเงินระยะยาวที่คุณสามารถทำตามได้ คือการพัฒนากลยุทธ์ที่เข้าท่าไม่ใช่แค่มีเหตุผล ผู้เขียนบอกว่าคนส่วนใหญ่คิดผิดๆว่าต้องการกลยุทธ์ที่มีเหตุผลทางตรรกะมากที่สุด ซึ่งมักเป็นการมุ่งเน้นการทำกำไรสูงสุด เพราะจะทำให้พวกเขาร่ำรวยที่สุด แต่ในความจริงแล้วสิ่งที่คนต้องการจริงๆ คือกลยุทธ์ที่เข้าท่าที่ให้ความสำคัญกับความสบายใจมากกว่า และการทำตามกลยุทธ์แบบนี้จะทำให้เราได้เงินมากกว่าในระยะยาว เหมือนเวลาที่เราไปฟิตเนส ถ้าแผนการออกกำลังกายโหดเกินไป เราอาจจะทำได้แค่ สองสาม วันแล้วก็เลิก แต่ถ้าเป็นแผนที่เข้าท่าและเหมาะกับเรามากกว่า แม้มันจะไม่หนักหน่วงเท่าแบบแรก แต่เราทำได้นานและสม่ำเสมอ สุดท้ายก็มักจะได้ผลดีกว่า กลยุทธ์ทางการเงินก็เช่นกัน การเลือกกลยุทธ์ที่เข้าท่าทำตามได้ง่าย และทำให้เรารู้สึกสบายใจ จะดีกว่าการเลือกกลยุทธ์ที่ดูดีบนกระดาษ แต่ปฏิบัติตามได้ยาก ตัวอย่างเช่น ผู้เขียนแนะนำให้ลงทุนในบริษัทที่เรารัก แม้จะไม่มีเหตุผลทางตรรกะมากนัก เพราะความรู้สึกเราไม่ได้ส่งผลต่อศักยภาพในการทำกำไรของบริษัทนั้น แต่ถ้าบริษัทที่เรารักผลประกอบการแย่ลง เราจะไม่ทิ้งการลงทุนง่ายๆ เพราะเรารักบริษัทนั้น การลงทุนในบริษัทที่เรารักจะทำให้เราอยู่ในตลาดได้นานกว่า ซึ่งนำไปสู่ความมั่งคั่งมากกว่าในที่สุดครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงวิธีรับมือกับข่าวร้ายและความไม่แน่นอน ตอนนี้เรารู้จักกุญแจสำคัญในการสร้างกลยุทธ์ทางการเงินที่ทำตามได้นานๆแล้ว แต่ในตลาดที่ผันผวนตลอดเวลา เราจะรับมือกับช่วงเวลาที่แย่ๆที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ได้ยังไง ผู้เขียนมีบทเรียนสองข้อที่ช่วยให้เราประเมินข่าวร้ายได้อย่างเหมาะสมครับ บทเรียนที่หนึ่งคืออย่ากลัวความไม่แน่นอน ผู้เขียนได้แนะนำกุญแจสำคัญในการรับมือกับข่าวร้าย อย่ากลัวความไม่แน่นอน เขาบอกว่าการลงทุนให้ประสบความสำเร็จในระยะยาว เราต้องยอมรับว่าเราจะรู้สึกไม่แน่นอนเมื่อตลาดผันผวน ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถทนต่อความไม่แน่นอนได้นานพอที่จะปล่อยให้ผลตอบแทนของเราทบต้นได้ การลงทุนมักมาพร้อมกับความไม่แน่นอนเสมอ และยิ่งมีโอกาสได้กำไรมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งรู้สึกไม่แน่นอนมากขึ้นเท่านั้น ลองคิดดูว่ายิ่งเราปล่อยให้หุ้นของเราทบต้นนานเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสทำเงินได้มากขึ้นเท่านั้นเช่นกัน แต่เราต้องอดทนกับความไม่แน่นอนที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเงินของเรานานขึ้นด้วย คนส่วนใหญ่พยายามลดความไม่แน่นอนที่พวกเขาจะประสบ โดยการจับจังหวะตลาด พยายามซื้อตอนต่ำขายตอนสูง แต่การจับจังหวะตลาดเป็นไปไม่ได้ตลอด คนที่พยายามทำแบบนั้นมักจะเสียเงินในท้ายที่สุด แทนที่จะพยายามหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน ให้ยอมรับว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เวลาลงทุน เตือนตัวเองว่าเรากำลังแลกความสบายใจในระยะสั้นกับความสำเร็จในการลงทุนระยะยาวที่เกิดขึ้น และใช้ความคิดนี้เพื่อทนต่อตลาดได้นานพอที่จะปล่อยให้ผลตอบแทนของเราทบต้นไปเรื่อยๆครับ บทเรียนที่สองในเรื่องนี้คือล้มเหลวบ่อยๆก็ยังประสบความสำเร็จได้ อีกเหตุผลหนึ่งที่ควรมองโลกในแง่ดีเมื่อเจอข่าวร้ายก็คือ แม้คุณจะล้มเหลวบ่อย คุณก็ยังประสบความสำเร็จได้ ผู้เขียนอธิบายว่าเกือบทุกธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่เราเคยได้ยิน ล้วนประสบความสำเร็จเพราะเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก เช่นการมีโชคดีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เหตุการณ์เหล่านี้เมื่อเป็นด้านบวกจะมีพลังมาก จนชดเชยความล้มเหลวเล็กๆน้อยๆที่บริษัทเคยอาจประสบมาทั้งหมด ตัวอย่างเช่น Nintendo ครับ ประสบความสำเร็จในตลาดอเมริกา เพราะความสำเร็จอย่างล้นหลามของเกม Super Mario ซึ่งทำผลงานได้ดีมากจนชดเชยการขาดทุนจากผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ล้มเหลวในสหรัฐอเมริกาได้ เนื่องจากเรามักสนใจแต่เหตุการณ์พิเศษเหล่านี้ และไม่สนใจความล้มเหลวที่เหตุการณ์พิเศษเหล่านี้ชดเชยไว้ได้ เราจึงลืมไปว่าเหตุการณ์พิเศษนั้นหายากแค่ไหน และในทางกลับกันความล้มเหลวนั้นพบเห็นได้บ่อยแค่ไหน เราจึงมักตอบสนองเกินกว่าเหตุ เมื่อเกิดความล้มเหลวกับธุรกิจของเราเอง แต่เมื่อคุณตระหนักได้ว่าความล้มเหลวพบเจอได้บ่อยแค่ไหน คุณจะเข้าใจว่าคุณสามารถล้มเหลวเป็นส่วนใหญ่ และยังคงประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นคุณจึงควรตอบสนองต่อความล้มเหลวของคุณได้อย่างเหมาะสม ผู้เขียนแนะนำให้เราให้ความสนใจไม่ใช่กับขอบเขต หรือความถี่ของความล้มเหลวแต่ละครั้ง แต่สนใจผลกระทบของความล้มเหลวต่อสุขภาพทางการเงินโดยรวมของเรา เหตุการณ์พิเศษในชีวิตของเราสามารถชดเชยผลกระทบของความล้มเหลวหลายๆครั้งได้ ดังนั้นการให้ความสนใจมากเกินไปกับความถี่ที่คุณล้มเหลว หรือผลลัพธ์ของการลงทุนครั้งเดียว จะทำให้เกิดภาพที่ไม่ถูกต้องของสุขภาพทางการเงินของคุณ และแทนที่จะทำแบบนั้น ควรให้ความสนใจกับสุขภาพทางการเงินโดยรวมของคุณมากกว่า เพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับ คือวิธีให้ความสนใจกับข้อมูลทางการเงินที่ถูกต้อง การยึดมั่นในกลยุทธ์ทางการเงินระยะยาวไม่เพียงแต่ต้องการให้คุณเข้าใจความคิดข้างต้นเท่านั้น แต่ยังต้องการให้คุณรู้ว่าข้อมูลที่คุณพบส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณยังไงบ้าง เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น วิธีหนึ่งที่จะทำให้แน่ใจว่าคุณให้ความสนใจกับข้อมูลที่ถูกต้อง ตามความเห็นของผู้เขียนคือการรู้เป้าหมายทางการเงินส่วนตัวของคุณเพื่อให้ความสนใจกับข้อมูลที่ถูกต้อง ผู้เขียนแนะนำว่าให้รู้ว่าเป้าหมายทางการเงินใดที่สำคัญต่อคุณเป็นการส่วนตัว เพื่อที่คุณจะไม่ถูกดึงดูดไปกับการไล่ตามเป้าหมายของคนอื่น อีกนัยหนึ่งก็คืออย่าถูกดึงเข้าไปในความคิดแบบคนส่วนใหญ่ และไล่ตามโอกาสการลงทุนเพียงเพราะคนอื่นๆจำนวนมากกำลังไล่ตามพวกมัน เมื่อคุณรู้เป้าหมายทางการเงินของคุณเองแล้ว ผู้เขียนบอกว่าคุณสามารถละเลยข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ดีได้ เช่นการอิงการเคลื่อนไหวทางการเงินของคุณตามการกระทำของคนอื่น และตัวอย่างเช่นติดอยู่ในฟองสบู่ในการลงทุน เช่นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือหุ้น ดังนั้นคุณจึงสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นและปกป้องสุขภาพทางการเงินของคุณได้ดี การค้นพบเป้าหมายทางการเงินส่วนตัวของคุณ ผู้เขียนแนะนำให้คุณเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนออกมาสำหรับการเงินของคุณที่คุณต้องการ ว่าคุณจะลงทุนเงินนานแค่ไหน คุณคาดหวังหรือหวังอะไรจะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลานั้นๆบ้าง เมื่อคุณค้นพบเป้าหมายทางการเงินของคุณแล้ว ผู้เขียนแนะนำว่าคุณจะละเลยข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องได้อย่างง่ายดายมากขึ้นครับ มาสรุปส่งท้ายหนังสือ The Psychology of Money กันสักนิดนะครับ หนังสือเล่มนี้สอนให้เรารู้ว่าความสำเร็จทางการเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาดหรือการศึกษาเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับการเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์และการตัดสินใจเรื่องเงินอย่างชาญฉลาด หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ให้สูตรสำเร็จตายตัว แต่ให้หลักการที่ยืดหยุ่นที่เราสามารถปรับใช้กับชีวิตของเราได้ ความสำเร็จทางการเงินไม่ได้อยู่ที่การมีเงินมากที่สุด แต่อยู่ที่การมีความสุขและอิสรภาพในการใช้ชีวิตตามที่เราต้องการ สุดท้ายนี้จำไว้ครับว่าการเงินเป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีแผนที่สมบูรณ์แบบที่ใช้ได้กับทุกคน สิ่งสำคัญคือการเข้าใจตัวเอง ตั้งเป้าหมายที่เหมาะกับเรา และทำตามแผนอย่างมีวินัยในระยะยาวครับ และเพื่อนๆสามารถพบกับสรุปหนังสือแบบนี้ได้ใหม่ในทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เจ็ดโมงเช้าครับ วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อนครับ และพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ